จินะจินะสวัสดียามเช้า FC ก่อน เอาแล้วบ่แม่นปูเป้เด้อเฮ้ยกุ้มซะจนอยากจำ
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3ที่4แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ไป ปันข้าวพี่น้องนะ
ปั่นเข่าได้มื้อนี้นะ
เพราะว่า มันบ่มีไฟจ้างเพราะว่าเพิ่นรอผลอยู่ย่านผลนะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าผลจะมาวันที่นี่แหละมื้อนี้ฮะวันที่25พี่น้องเราเนี่ย
เขาย่านพ้นแล้วบ่มีผู้จ้างซ้ำโอ้
แต่ว่าผลมัน
บ่มีก็เฮาไปค้นเข่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ปั่น
ปั่นเข่าแล้วก็พุ่น นางน้อยเอ้ยสบายดี
มันก็แจ้งแล้วพี่น้อง
FC นะ
สบายดีเกี่ยวข้าวมานี่
ปั่นแล้วแล้วก็คันแล้วไว้กับไปซอยสาวน้องคือเก่า ไปก่อนพี่น้องอ้นไปหากับข้าวมาสู่น้องนุ่งกินก่อน ไปหาซื้อกับข้าวสู่ น้องนุ่งกินก่อนสบายดี FC แน่ขึ้น
สบายดีพี่น้องเฮ้ย
เออไป ปูเป้ สบายดีนะลูก สบายดีปะลุงก่อนเด้อ
บายจ้าไปลุง
โอ้ยคือกันเด้พ่อกับลูกนี่เนาะ พ่อกับลูกคือกันแท้หนบนี่ อีหยังมะเขียบซุกบอก
เป็ด
เออเป็ดเป็ดเป็ดโอเค บ่แม่นควายบ่ลูกงัวบ่
งัว
งัวบ่นี่ฮะ หูเบิดทุกอย่าง ปันคำเว้านะไปให้น้องแน่ให้เมฆแน่
เนี่ย
ปันคำเว้าเจ้าแล้วไปให้เมฆแน่
ล้มไปให้มี
<laughs> คำเว้าเจ้าหันไปปั้นน้องแน่ป้าเว้านั่น
ไป เอามาแม่
ไปไป กับข้าวสุกน่ะมีแล้วเนาะยามเช้าเนาะ ไปหากับข้าวมาปั้นเช้า ก็ลงไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อ
เขาลงมา
มาหานค้าแล้ว สาวนุกเพิ่น ซื้อกระเป๋าใส่ข้าวเด้อ ปั้นข้าวมื้อนี้ ปูเป้ก็ไปหาเอาขนมลูกเดียวปูเป้ก็ได้ เป็นห่านเวียดเด้อพี่น้อง ห่านเวียดประจำหมู่บ้าน
อันนี้มัน เป็นยังไง
บ่ได้ขนมอีกแหละแม่เกือบบ่มีจ่ายเนาะ
สูตรนั่นแหละเอาขึ้นมานำนะไม่อยากเอาขึ้นมานำนะนี่
ไปพี่น้องมันไปเลาะซื้อกับข้าวสุก เอื้อยหาบ่ได้อยากเพราะผลึกดอกเขายามมื้อเช้า
ยังมันยากเนาะ
ไปปั้น นางบ้องข่อยแล้วเรากินข้าว เพิ่นอยากเขา ซื้อน้ำมื้อนี้บ่
รถใหญ่ไปจ้ะ เออร้านยังบ่
เออ
เฮ็ดละบ่ร้านเออร้านตะเกียบ ร้านอันนี้กับพวกอยู่ แม่มาลาอันนี้
มาเบิ่งเจ้านี่ก่อนสุกแล้วบ่เลย มาหากับข้าวก่อนเด้อ สุกแล้วบ่ฮื้อนี่
เออวางทุกขนาด
มีก้นพร้อม
โอ้ติดตาม
อู้ตายตายตาย <laughs> คิดว่ามันเสมอกันน่ะนะ อันนี้ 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 อันนี้เอา เบิ่งอาหารก่อน
มีลาบซีนลาบหมู
หาเบิ่งแนวกินเนาะพี่น้อง
เอาบ่แม่คุณบอกบ่
เท่าไหร่ฮะ40อ่ะเดี๋ยวโอนให้เขา เฮาได้กับข้าวเมื่อสู่น้องสู่นุ่งกินแล้วพี่น้องมันเฮาก็เมื่อ ตำหมักแตงซื้อหมักแตงแล้วก็เครื่องตำเมื่อ แวะเซานอพาแซบก่อน จีจีจี มาจู่โจม
ผมก็ละมาถือกล้องมาใส่ขนาด
เออ
สวัสดีพี่น้อง
หัวยุงหัวหยองแท้นี่
มือมันหยอง
อะไรจัดหนักบ่เมื่อคืนนี่
เออ
เอานี่แน่นี่
นะฮะบ่มี
เด้อพี่น้องได้ปิ้งเด้อเมื่อกินได้ปิ้งกับหมักเพชรแล้วก็หมักนาวหมัก
ไม่ใช่กาแฟ
แตง ฮะ
เอาไม่ใช่กระโปรงแต่งเนาะ
เออเออตำเอา
อ้าวคือกลับคืนจ้ะ โอนได้แล้ว
โอนได้แล้วเดี๋ยวโอนให้
โอนน้ำเพเลย
บวกไปเลย
โอนให้เจ้าของร้านนั่นแล้วได้แล้ว
โอนได้แล้วไปฮะ
เออ เอาใส่กระทงมาแตง
เอามากล้วยมาอีกฮะ
เอาวีเลย
อุดหนุนได้
แล้วส่ง QR มานะวีเลย
<laughs> อุดหนุนเอาหวีมันสุกแล้ว
นี่กระซุก
เออ
ซุกเบิร์ด30 ลูก นะตัวนั้น
เออเอาหวีหนึ่ง
เนาะ เออ มันซุกแห้งเลย
เออเอาตัวมันงอมซะจะหน่อยอันมันสิหล่น อุดหนุนสาวนอมเด้อพี่น้อง
มาพี่สิใส่ถุง
พักยังนอมมันนี่นอม
อันนั้นรู้ว่าแซ่บเพิ่นกบ
บ่
ยากอยู่บ่เพิ่นกบนั่นเพิ่นกบสู่กิน
พักพายแล้ววะเฮ้ย
อยากนะ
ยากเอาขึ้นมากินแล้ว
ป่นไหม
พักพายแล้ววะ
ป่นไหมเออสิมากินนำ
เฮ้ยเจ้าพักพายแล้ววะ
นี่กินกับป่นกบนี่
ตอนแรกเนาะจะเพิ่นเนาะ
เออป่นกบตอนแรง
เออ อืม
เออเอาเดี๋ยวโอนให้
เออ
ส่งมาคิวอาร์นะ
เออ
ส่งมา
ไป บวกมาโลด อู้ติบเข่าของแถวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อ เออมีคนสนใจผู้หนึ่งนี่คันหน่อยนี่1,000 บาทเด้อพี่น้องสาวน้องเพิ่นว่า
ขายเอาแม่
เออนี่เด้
เสือ
1,000 บาทเด้อนี่เด้
พาน
นี่ ฮะ
พานจะดอก
จักเราเอิ้นขันเนาะ
บ่
อันนี้แหละโอ้ลงใส่บาตรใส่บาตรลงใส่บาตรเนี่ยก็ได้นะเว้ย
เออ
เออคัก
1,100แต่ว่าเสียค่าส่งเองทางไทยอยากได้ก็ได้เด้อแต่ว่าเสียค่าส่งเอง
ส่งให้เลยค่ะสั่ง เอาข้ามไปให้
นี่สาวโน่เอิ้นออกภาษาแล้วสิข้ามไปแล้วมีคนสั่งแล้วจะเอาไปฝากให้เลยแต่เสียค่าภาคเอง บอก
เออเสียค่าบ่แพงดอกประมาณ100 กว่าบาท200นี่แหละค่ะภาคอะ
เอขายฮอตตอกเนาะ
ขายเบิด
ขายสารพัดผิดเนาะ
ข้าวน้อยก็งามเลยแต่
ผักมีสีส้มเพิ่นก็ เพิ่นบ่ค่อยขายหลายเลยเดี๋ยวนี้ ไปเก็บเอาเด้อผักขะเมกพุ่นอยู่พุ่นนะกำลังงาม ไปเฮาบัดนี้
ยังหน่วยเดียวนะเว้ย
ไปเลยบัดนี้เมื่อพี่น้องได้แนวกินแล้ว
ไปโรงเรียนแซ่บๆเด้อไม่อยากไปโรงเรียน
มาถึงบ้านแล้ว เฮ็ดหยังสาววอง
ปอกอ้อยเข้าตู้เย็นพี่น้องกินเย็นๆมื้อแรงมาแต่เรียกไม่เมื่อยแซ่บ
ปอกอ้อยใส่ตู้เย็นไว้ อย่าลืมเอาไปจากอันกิ่งสองกิ่งมาปลูก
แล้วเอาตัวใหม่โลด
ไม่ลดตัวนี้
ตัดเอาใหม่ตัดเอาใหม่ตัวนี้จะเอาเข้าตู้เย็นไว้
โอ้กินก็บ่ได้เนาะ
บ่ตัดเอาใหม่ตัดเอาใหม่เดี๋ยวตัดให้ดอกเห็นว่ากะ
กินก็บ่ได้
เว้ย
โอ้เขาสิตัดเอาใหม่ให้กินเป็นยังตัวปอกนะผู้จะกินตัวปอก
โอ้ยค่อยสิปอกให้พร้อม
100 เท่าไหร่ก็นก 100 150,000 100 1,500
ไปบัดนี้เฮ็ดกับข้าว มามามาว่องมาพี่ ปิ้งข้างบอุ่นอีกบ่ปิ้งอุ่นอีกบ่
โอ้อุ่นเลยนะ
พี่น้องเอามาอุ่นก่อนเนาะ จักสิซื้อหยังมาสู่น้องนุ่งกินกะ มันมีเท่านี้ แล้วก็มักแตงมาตำเท่านั้นแหละ
เป๊ะเป๊ะ
พอหยวดอันเข่าลงท้องแล้วก็ยาเนาะพี่น้องกินดียังก็ได้ ไม้ละ ไม้ละ20 บาทพี่น้อง 2 4 6 8 80 บาท
น้องทำความสะอาดแล้ว
มือตำมือตำ ตำหมักแตง เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้อ
โอเค
จังสิได้ซื่นปาก
จัดไป
อนามัยเฮือนบ่ได้นี่
เมื่อต้นหมักลำไยครับ
ป้าคิดว่าต้นหมักอันนั้นเนาะหมักขี้หูดบ่แม่นเนาะต้นหมักนาว
มะนาวมันบ่ทันบ่เป็นไหนมันแบบใด
คือบ่ปลูกก็ขี้หูดหน่อยซะ
ปลูกกี่หูกับปลูกกูแหละ
มัน บ่ขึ้น
เป็นอะไร
เผ็ดแซ่บ
เบิ่งป้าซีมดู
เดี๋ยวมาคนนี้ก่อน
ตำแตงปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่อะอาหารพ่อยั่วอันเขาลงท้องเนาะพี่น้อง
เอาเลย
กินหยังกระแซบหลายคน
ชิมดู
ไม่เอาลงไม้เลย
มา
แล้วมื้อแรงก็ใส่รถลงมาแล้ว
อุ้ย
โอเคบอก
โอเคแซ่บแล้ว สวยหนาแล้วบ่พัดแขวแล้วบ่
จ้า
เอาเสริมสวยวันนี้ทาแป้งทาครีม ให้หนาขาวๆนี่คือเอื้อยนี่ให้หนาขาว
เริ่มละกำลังเริ่ม
ๆเบิ่งพี่น้องทาแป้งจนหนาขาว ทาแป้งจนหน้าขาวโบ๊ะโบ๊ะลงใส่แดดเนาะ
ทางสวนเพิ่น
เบิ่งฝาข่อย
เป็นสิเสีย
สีเศร้าแล้วแล้วก็มาลงแดด
โป๊ะเอา
โป๊ะเอา
เฮีย
ทาแล้วบ่ต้องรูปบ่โปะเอา
อ้าพี่น้องตำหมักแตงผู้แซ่บขนาดบานนี้ค่ะ
โอ้ปลาแดกนี่ก็มีได้นี่
คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้า กินข้าวก่อน